สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูสับผัดถั่วลันเตาหวาน ใส่น้ำพริกเผากันค่ะ ซึ่งวันนี้น้ำพริกเผาเราจะใช้เป็นโตบันเจงนะคะ เป็นน้ำพริกเผาของจีนค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ คั่วเขาให้หอมเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ค่อยๆผัดไปค่ะ ให้เขาสุกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็นี่เลยค่ะ โตบันเจียง ถั่วลันเตาหวานค่ะ จากนั้นเราก็ผัดน้ำพริกเผาให้ละลายให้ทั่วเลยนะคะ พอเขาละลายจนทั่วแล้ว แล้วเราก็จะพักเขาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้รอให้กระทะกลับมาร้อนอีกครั้งค่ะ แล้วเราก็ผัดเขาจนสุกนะคะ แต่ไม่ต้องสุกมากเนาะ เราก็ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หมูสับผัดถั่วลันเตาหวานใส่น้ำพริกเผาค่ะ เมนูง่ายๆ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ